จะกด กล้ามเนื้อ erector spinae ข้างอยู่ฝั่งเดียวกับเรา พิมพ์เอาศอกพิมพ์กดเงี้ยค่ะ แล้วพิมพ์ก็กดลงไปตรงๆ กดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วพิมพ์ก็เลื่อนขึ้นมา มาข้างนี้แถวนี้กดจุดไม่ได้ สไลด์ขึ้นมาเฉยๆทำไมกดจุดไม่ได้เพราะซี่โครงไหมเราไม่ต้องการจะกดจุดตรงนั้นอะไม่ยากเราก็สไลด์ขึ้นมาเฉยๆแต่พอขึ้นมาตรงกลางเงี้ย ซี่โครงมันมี sternum sternum ก็คือกระดูกหน้าอก support เราจะเริ่มลงน้ำหนักได้ใช่ไหมมันก็ลงน้ำหนักมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นมือพิมพ์มือค้ำไหมเนี่ยค้ำเสร็จพอมาถึงบ่าเงี้ยค่ะพิมก็ ลงน้ำหนักได้จนมาถึงตรงเนี้ย มันจะกึ๊บพอมันกึ๊บปุ๊บเบาศอกแล้วก็ยกออก พอเราทำใช่ไหมคะเราทำท่านี้เสร็จ ค้างใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพิมก็ปล่อย แล้วพิมก็เอาศอกพิมมากดนะหาแนวกล้ามเนื้อก่อน ลูกค้าตัวเล็กก็จะหายากหน่อย แต่ว่าจะมีความตึงเขาแล้วพิมก็กดแช่ แช่ห้าวิใช่ไหมแล้วพิมก็ขยับขึ้นนิดนึง กดแช่อีกหน่อยก็ได้ ถ้าแช่ไม่ได้ ยกให้มันแหลมๆหน่อย แต่ถ้าใครศอกแหลมห้ามยกนะเพราะคนกดมันเป็นบุ๋มเลย เสร็จแล้วพิมก็ค่อยๆสไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้นแล้วพอมาถึงตรงนี้ค่ะ มันจะมี พวก trapezius lumbar